ครับพี่อันนี้อ่า mix อ่า mix ของพี่นะ ก็ตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้ก่อนเลยระหว่างรอพี่ ตอบกลับตัดสินใจนะอ่าตรงนี้พี่แจ้งมาแล้วว่าให้ให้เหมาซ่อมอาบน้ำเหมือนใหม่เลยเปลี่ยนสไลด์ใหม่ทั้งหมดแล้วก็เช็คซ่อมทั่วการเสียช็อตนะ เอ่อผมเช็คอยู่ตรงนี้ อาการตามที่พี่บอกว่าเสียงมันลั่นช็อตปัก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 มันยังไม่เจอนะ เปิดทิ้งนานแล้วนะครับ ก็ยังไม่เจอนะครับ แล้วก็ไอ ไอเหมาซ่อมอาบน้ำเหมือนใหม่เปลี่ยนสไลด์ใหม่ทั้งหมดเนี่ย เท่าที่ผมเช็คสภาพก็สไลด์เนี่ยมันโดนมันเปลี่ยนมาแล้วนะแล้วก็เปลี่ยนมาแล้วแล้วก็เปลี่ยนมาโอเคนะ คนที่เปลี่ยนมาให้ก็ถือว่าถือว่าโอเคนะตรงมันตรงสเปคแล้วก็ทำงานเรียบร้อย เปลี่ยนมาให้ดีเลยนะครับ ช่างช่างคนนี้ถือว่าโอเคที่ทำให้นะ ตรงนี้แล้วก็บอร์ดของพี่ก็ ยังโอเคนะยังใหม่อยู่นะครับ ก็เอาเอาเป็นแบบ เช็คนี่ดีกว่า เช็คเก็บรายละเอียดนะฮะเช็คหาความผิดปกตินะแล้วก็เช็คล้างเช็คซ่อมทุกอาการเสียช็อตแหละแต่แต่แบบแบบไม่ต้องเปลี่ยนสไลด์ สไลด์ยังยังดียังโอเคอยู่เลยแนะแนะนำว่า ให้ใช้สไลด์ชุดนี้ไปก่อนนะครับเพราะสไลด์ดูดูแล้วยังใหม่อยู่เลย เปลี่ยนมาก็โอเค งานที่เปลี่ยนมาก็เรียบร้อยดีนะครับ สไลด์ไม่ใช่ไม่น่าจะให้เหตุเหตุเหตุผลที่พี่เจออาการเสียนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่า เช็คซ่อมทั่วการเสียช็อตก็เดี๋ยว ไปรื้อเช็คดูว่ามันมีอะไรตรงไหนผิดปกติ แล้วก็เดี๋ยว เคลียร์พวกอะไหล่เสียอะไหล่เสื่อมให้นะครับ พวก C พวกอะไหล่พวก R พวกอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเจออะไรก็เดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งกันนะครับ ตรงตรงนี้เดี๋ยวผมทำตัวนี้ไปก่อนเลยดีกว่านะครับ อาบน้ำ อาบน้ำเช็คซ่อมทั่วการเสียช็อตนะครับ อาบน้ำเช็คซ่อมทั่วการเสียช็อตไปให้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวรื้อดูที่ว่า มันมีอะไรผิดปกติบ้างนะครับ เพราะว่ามันมีการรื้อซ่อมมา สไลด์นี่ก็เปลี่ยนมาแล้ว ก็สไลด์ก็ยังใหม่อยู่ สไลด์ก็ยังโอเค test การใช้งานก็ไม่มีปัญหานะครับ งานงานที่เปลี่ยนมาก็เรียบร้อยดีนะครับ ตรงนี้อ่าเอาเป็นว่า เช็ค เช็คซ่อมเช็คล้างอาบน้ำนะครับ เช็คซ่อมทุกการเสียช็อตไปก่อน สไลด์ยังไม่ต้องเปลี่ยนแนะนำว่าไม่ต้องเปลี่ยนใช้สไลด์เก่าได้เลย ใช้สไลด์ที่เปลี่ยนมาแล้วได้เลย สเปคตรงสภาพดีโอเคอยู่นะครับ อ่ะโอเคไอ้ตรงนี้เป็น ชุด supply ก็เดี๋ยวรื้อเช็คดูให้ด้วย ดูความเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรื้อบอร์ดออกมาเช็คนะครับอ่าเดี๋ยวทำไปให้ก่อนเลยตรงนี้ครับ แล้วเดี๋ยวคุยกันต่อในไลน์ครับพี่
ให้หมดเลยหวานเจี๊ยบ
นะครับ test
แต่ปรากฏว่าตอนที่เสนอชาไปขายอ่ะ
เอ่อเอ็กซ์ อาร์ ให้นะครับ test ให้ดูหน่อยนะครับเนี่ย
ขายไม่ออก
ได้ ก็อย่างนี้เหมือนกันนะตลาดชา ใหญ่กว่าเมืองไทยสี่ห้าเท่าเขามีตลาดเจ็ดหมื่นล้าน โอ้โหต้นทุนต่ำมากเลยเขามีโรงงานหกโรงงานในรอบเอเชียโรงงานเดียวแล้วก็ไม่ใช่โรงงานของผมด้วยจ้างเขาผลิตเนี่ยต้นแพงกว่าคนอื่นประมาณสิบเปอร์เซ็นต์บวกลบ
อืม
ก็ต่ำด้วยนะแล้วก็ ใช้เขาออฟฟิศเขาก็น้อยมากเปิดออฟฟิศเข้ามา แค่นี้คือขายทุกขวดของเราอะตั้งอยู่ตรงเนี้ยเราขาด ทั้งที่ ราคาของเราสุด ยังขาดทุนทุกขวดเลยเขาขายถูกแต่เขามีกำไรทุกขวด
อ่าครับพี่
ไม่สู้ยาก
เรียบร้อยครับ ไม่มีปัญหา
แต่ว่าโอเคสมมติเรายอมขาดทุนแล้วกันเพื่อสร้าง market share อย่างที่บอกว่าอิชิตันปีแรกขาดทุนสามร้อยล้าน
นะครับ ฝั่ง master ปรับไว้แบบนี้เลยนะครับ เอฟเฟกปรับไว้เท่านี้นะครับแล้วก็
ว่าไปเลยลงทุ่มไปเลยแล้วให้มันได้ market share ในตลาด
อันนี้ปรับไว้ที่สุดได้เลยนะครับแล้วก็เอฟเฟกโปรแกรมที่หกนะครับ
พอสมควรนะมีกำลังผลิตที่ต้นทุนพอสู้ได้เนี่ย
โปรแกรมที่หกนะครับ
เอ่อ
รายละเอียดก็ตามนี้เลยนะครับ
ก็ ยอมขาดทุนสองร้อยล้านก็ไม่ได้นะเพราะว่าบางทีเราเข้าสู่ตลาดเขาไม่ได้เพราะว่าโอ้โหตลาดมันใหญ่มากไกลมากถ้า
นะครับ อ่าโอเคครับพี่เรียบร้อยครับพี่